สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสุขภาวะทางด้านอารมณ์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สุขภาวะทางด้านอารมณ์คืออะไร สุขภาวะด้านอารมณ์คือความสามารถในการรับรู้เข้าใจยอมรับและจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการจัดการกับความเครียดความเปลี่ยนแปลงและช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตได้อย่างสมดุล นำไปสู่การมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและความพึงพอใจในชีวิตโดยรวม วิธีส่งเสริมสุขภาวะทางอารมณ์ หนึ่ง ดูแลสุขภาพร่างกายออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สอง ฝึกสติและสมาธิช่วยให้ตระหนักรู้ความคิดและความรู้สึกของตนเอง และตอบสนองต่อความเครียดได้ดีขึ้น สาม สร้างความผูกพันทางสังคมใช้เวลากับเพื่อน ครอบครัวและผู้คนที่คิดบวกและสนับสนุนคุณ สี่ หาทำกิจกรรมที่ชอบทำงานอดิเรกที่สนใจ เล่นดนตรีหรือทำงานศิลปะและอีกหลายๆอย่าง ห้า ขอความช่วยเหลือสื่อสารความรู้สึกกับคนใกล้ชิด หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อรู้สึกว่าจัดการกับอารมณ์ได้ยาก ทั้งนี้สุขภาวะทางด้านอารมณ์ที่ดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตและการเลือกใช้อารมณ์ของตนเองในสถานการณ์นั้นๆ และมีปัจจัยอีกหลายๆ อย่างที่ช่วยส่งเสริมสุขภาวะทางด้านอารมณ์ที่ดีของตัวเราเอง ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ